ต้นคราวนี้เรามาที่ไหนกันเอ่ย
ที่นี่คือชุมชนกุฎีจีน
อ้าวอ้วน ริมเจ้าพระยาอีกแล้ว
ใช่
อากาศวันนี้เป็นไง
ไม่ร้อนเท่าไหร่
ไม่ร้อนไม่ร้อนกำลังดีกำลังดีอ่าเออชุมชนกุฎีจีนเนี่ย
กำลังดี โอ้พี่ที่นี่นะ
มีไหมคร่าวคร่าวคร่าว
มีสถานที่สำคัญสำคัญหลายแห่งมากที่อ้นจะพาพี่ปุ๋ยไปเยี่ยมชม
ๆใช่ อืม
อย่างแรกเลยพี่ซ้ายมือ วัดซางตะครูช
อ่าซันตาครูโอเค
หรือโบสถ์ซางตะครูช แล้วก็ด้านหน้านู้นก็เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม แล้วด้านในก็เป็นชุมชนกุฎีจีนทั้งหมดรวมถึงจะพาไปทานอาหารอร่อยๆที่ร้านบ้านสกุลทอง
อืม ใช่ อืม
ไปชิมซิอาหารโบราณหมูสโลงเขาเป็นยังไง
อืม
นะ
เรียกว่ากุฎีจีนเนี่ยเป็นมรดกวัฒนธรรมที่ยังมีลมหายใจอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วค่ะ
ใช่
คลิปนี้คู่หูพาชิลจะพาไปสัมผัสบรรยากาศชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี ไปเยี่ยมชมชุมชนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม เรียกได้ว่ามีถึงสามศาสนา สี่ความเชื่อ ซึ่งเราจะไปเที่ยวกันหนึ่งวันเต็มๆ ในย่านชุมชนกุดีจีน
อ้วน
พี่ปุ๋ยชุมชนกุฎีจีนเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยมันหมายถึงพื้นที่ที่อยู่รอบๆโบสถ์ซางตาครูสแห่งนี้
ครับ อ๋อ
แล้วก็ที่เนี่ยอดีตเนี่ยนะ เป็นย่านที่มีหลายๆหมู่บ้านเนี่ยรวมกัน
อืม
แล้วก็พระเจ้าตากสินเนี่ยท่านก็ได้ให้พระราชทานให้ชาวโปรตุเกสอ่ะที่อพยพบ้านเรือนมาจากศาลเจ้าด้านนู้นเนี่ย
อืม
มาอยู่บริเวณนี้ชาวโปรตุเกสก็เลยถูกเรียกว่าฝรั่งกะดีจีน
อืม อ๋อื
อ มปัจจุบันน่ะผู้ที่อาศัยอยู่รอบโบสถ์แห่งนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเชื้อสายโปรตุเกสเดิมหรือไม่ก็เป็นชาวยวนที่เข้ารีตนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่อพยพมาจากจันทบุรีในช่วงต้นรัตนโกสินทร์
อืม อ๋อ อ้วนเดี๋ยวเราไป ร้านแรกเลย
ไหนอ่ะ ร้านอะไรอ่ะ
ที่ที่ผลิตขนมฝรั่งอ่ะ
อ๋อขนมปังกุดฝรั่งกุดีจีน
ฝรั่งกุฎีจีนก็คือร้าน
ร้านไหนร้านชื่ออะไร
ป้าเป้าหลานป้าเป้า
โอ
อยู่ซอยแรกเลยเดินเลียบ
้
เนี่ยแหละโบสถ์ไปเดี๋ยวก็ถึงเลย
อ๋อ โอเคไปเลย
อ้วนถึงแล้วนี่ไง
อ๋อที่นี่คือที่ทำการชุมชนกุฎีจีน
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันอยู่ระหว่างซอยหนึ่งกับซอยสองนะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะ
อ๋อ ร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้า
ใช่ต้นตำรับเลย
ต้นตำรับไปเลยไปชิมกัน
อ่ะโอเค
ไงเรามาถึงที่นี่แล้ว
แหล่งผลิตเลยอ่ะ
ขนม
หลัง
ฝรั่งกุฎีจีนหลานป้าเป้าต้อง สวัสดีค่ะคุณแหม่มมาจากรายการคู่หูพาชิล YouTube นะคะจะขอสัมภาษณ์คุณแหม่มนิดนึงได้ไหมคะ เป็นไงบ้างคะขนมกุฎีจีนเจ้านี้อร่อยสุดในย่านกุฎีจีนเลยไหมคะ
ก็เขาก็บอกอร่อยกัน
หรอคะเป็นของหลานป้าเป้าไหมคะ
ค่ะ ร้านแม่เป้า
หลานแม่เป้า
ค่ะ
นานเนี่ยคะกี่กี่ปีแล้วคะ
เอ่อตั้งแต่รุ่นแรกทั้งหมดห้ารุ่นสองร้อยห้าสิบหกปี
อืม อ๋อ สองร้อยห้าสิบหกปี
แม่เป้าเป็นรุ่นที่สาม
อ๋ออันนี้รุ่นที่ห้า
อันนี้รุ่นที่ห้า
วันหนึ่งนี่ทำประมาณกี่ชิ้นคะเนี่ย
ก็ประมาณพันชิ้น
พันชิ้น
ค่ะ
ก็จะนั่งทำกันอย่างนี้ทั้งวันเลยมีวันหยุดไหมคะ
ก็หยุดเสาร์อาทิตย์
อ๋ออยู่เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ถ้าเกิดจะมาชิมก็ต้องมาจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อ๋อค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราขอซื้อขนมฝรั่งของแม่เป้ากลับไปบ้านไปชิมดูนะคะ
อ่า
ถ้าใครอยากจะมาชิมขนมปังขนมฝรั่งกุฎีจีนเจ้าดั้งเดิมสองร้อยห้าสิบหกปีแวะมาที่นี่นะคะอยู่ซอยอะไรคะพี่ปุ๋ย
อันนี้เป็นซอยหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าอยู่ระหว่างซอยหนึ่งกับซอยสองมันไม่มีซอย
อ๋อระหว่างซอยหนึ่งกับซอยสองโอเคค่ะเรากลับไปชิมขนมฝรั่งกันนะคะขอบคุณนะคะคุณแมมขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ เป็นไงอ้วน
ได้แล้วขนมฝรั่งกุฎีจีน
ถูกใจแล้วสิ อืม ที่ป้าเขาว่าไงอ่ะ
คุณแหม่ม
แม่มเออ
คุณแหม่มบอกว่าส่วนผสมของขนมฝรั่งเนี่ยมีอยู่สามอย่าง
มีอะไรไหม
ไข่น้ำตาลแป้ง
แป้ง
แค่นั้นเอง
ไข่นี่ต้องเป็นไข่แล้วไข่เป็ดเพราะไข่ไก่มันร่วนอ่าโอเคไปไปต่อ
ไข่เป็ด อืมใช่ ไปชิมกัน
นี่แหละซอยเด็ดเลยกุฎีจีนซอยสาม
มีอะไรบ้าง
ทุกอย่างสักกระเบือเรือรบสักกระเบือเรือรบ
พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์
ใช่คาเฟ่โอ้โหโอ้โห
บ้านสกุลทองคาเฟ่ จัดไป
ไปกันต่อที่ซอยกุฎีจีนสามเราจะพาไปสัมผัสกับวิถีชีวิตชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสที่นี่คือพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนบ้านหลังนี้ซ่อนตัวอยู่สุดซอยเป็นบ้านไม้สีครีมยกพื้นสูงสามชั้น ชั้นล่างจะเป็นส่วนของร้านอาหารและคาเฟ่เล็กๆแต่รสชาติไม่ธรรมดาเลย ส่วนชั้นสองจัดแสดงนิทรรศการกำเนิดสยามโปรตุเกสบอกเล่าเรื่องราวที่มาของชาวคาทอลิกที่มีเชื้อสายโปรตุเกสชาวยวนชาวจีนหรือฝรั่งชาติต่างๆที่เข้ามาอาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้ และชั้นสามจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้เตียงนอนพัดลมถ้วยชามโต๊ะอาหารที่จำลองอาหารจานเด่นของชาวโปรตุเกส ชั้นบนจะเป็นดาดฟ้าจุดชมวิวถ่ายรูปสวยๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าบ้านอันเป็นส่วนตัวที่ร่มเย็นหลังนี้จะเก็บเรื่องราวในอดีตจัดเป็นพิพิธภัณฑ์บอกเล่าผ่านกาลเวลาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันได้อย่างสวยงามขนาดนี้ คู่หูพาชิลขอแนะนำบ้านหลังนี้เปิดบริการทุกวันและเข้าชมฟรี แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนกาแฟและของที่ระลึกของเขาด้วยนะคะ มาเยี่ยมชมกันเยอะๆนะคะ เราอิ่มตาอิ่มใจกับภาพบรรยากาศวิถีชีวิตชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสกันแล้ว เราไปอิ่มท้องกันต่อเลยค่ะ ที่ร้านบ้านสกุลทอง ไปชิมอาหารสยามโปรตุเกสกัน ร้านนี้ก็อยู่ซอยข้างโบสถ์ซางตาครูส ไปกันเลยค่ะ
พี่ปุ๋ยอาหารมาแล้วนะ
นี่นี่อะไรเอ่ยนี่
อันอันไหนอันนี้เหรอเขาเรียกว่าหมูสโลงเป็นอาหารว่าง
นี่นะ โอ้โห สวยสวยนะ
ใช่ แล้วก็อันกลางเนี่ยพี่เขาเรียกว่าขนมจีนแกงไก่คั่ว
โอ้
เป็นอาหารที่ชาวโปรตุเกสเขาคิดขึ้นมาเปลี่ยนจากเส้นสปาเกตตี้เป็นเส้นขนมจีน
อืม
ส่วนส่วน white sauce เนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นกะทิ
อืม
เวลาเขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาก็ทำให้หวนระลึกถึงพื้นที่โปรตุเกสที่เคยอยู่ เขาก็เลย สร้างสรรค์เมนูแปลกๆ คือขนมจีนแกงไก่คั่ว ส่วนด้านซ้ายมือของพี่ปุ๋ย อันนี้เขาแถมให้เราเขาเรียกว่า
นี่ ใช่
เมี่ยง บัวหลวง พี่เห็นป่ะมีใบบัวหลวงอ่านั่นแหละ
โอเคมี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 บัวหลวง
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีไหมว่าอร่อยเปล่า พี่ปุ๋ยทานอะไรคะนั่น
อ้วนสั่งมาให้อ่ะอ้วนรู้เปล่าคืออะไร
อ๋อขนมจีนแกงไก่คั่ว พี่รู้ไหมอันนี้มันเป็นขนมจีนแบบโปรตุเกส
อืม
โปรตุเกสที่ว่าโปรตุเกสจะชอบกินสปาเกตตี้
อืม
white sauce ใช่ป่ะ แต่เนี้ยก็ดัดแปลงจากเส้นสปาเกตตี้เนี่ยเป็นเส้นขนมจีน
ใช่ นัวนัว
แล้วส่วนตัว white sauce เนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นน้ำกะทิ
อื
อ
มื
ม ก็เลยเรียกว่า ขนมจีนโปรตุเกสไก่คั่ว แกงไก่คั่ว
อืม
เออ
เดี๋ยวลองดูนะดู
อร่อยไหมคะ
อืม
เป็นไง นัวนัวเข้มข้นเข้มข้น
คือมันนัว เข้ม
มันจะไม่เหมือนกับขนมจีนแกงไก่บ้านเราเนาะ
ใช่มันมันไม่เผ็ดไม่ออกเผ็ด
เนาะ รสชาติมันจะแบบนุ่มๆอ่ะ
อืม
เนาะ
ครับทานได้อ่ะ
อร่อยอร่อย
ทานได้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีอ่ะอืม
จ้า
อืมโอเค
จ้าจ้าจ้าพี่ปุ๋ยจานเนี้ยเนี่ยนะมันมีหมูสโลงกับ
หมูสโลง
มังกรคาบแก้ว
ครับแก้วนี่เดี๋ยวพี่กินหมูสโลงก่อน
ได้เลย
ได้ยินชื่อมานานแล้วจากละคร
ได้ยินจากไหน
ละครไงอ๋อเจ้าอ่ะอืม
อ๋อบุพเพสันนิวาส
ใช่
หมูสโลงเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะเป็นหมูสับคลุกกับสามเกลอ
ใช่เป็นหมูเป็นหมูสับเราเล่นเลย
แล้วข้างนอกเขาก็จะพันด้วยเส้นหมี่ซั่ว
เล่นเลยนี่นี่นี่
กรอบกรอบอร่อยอร่อยทานกับน้ำจิ้มหวาน
อืม อืมนี่นี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ว้า
นี่เป็นอย่างนี้เลย
ว อืมเสียงมันกรอบมาออกมาข้างนอกปากพี่เบิร์ดเลยนะ
อืม กรอบแกรบกรอบแกรบเอง
อืม
อร่อยมาก อืม ยกนิ้วให้
โอเค พี่ปุ๋ยเมนูอันนี้เขาเรียกว่า
อะไรเอ่ย
salt salt ที่แปลว่าเกลือ cod cake
อื ม อืม
อาหารชิ้นเนี้ยเป็นอาหารที่ชาวโปรตุเกสอ่ะที่เขาย้ายมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะนึกถึงอาหารบ้านเขา เขาก็เลยดัดแปลงโดยการที่ใช้ปลาทราย แทนปลาคอตแล้วก็ขูดเนื้อออกมาแล้วก็ผสมกับพริกแกงแดง
อืม
แล้วก็ผสมกับพริกปาปริก้าแล้วก็คลุกแล้วก็ทอดเหมือนกับที่ดูดีๆเนี่ยมันลักษณะมันคล้ายๆกับทอดมัน
ทอดมันอ่าคล้ายๆทอดมัน
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่น้ำจิ้มนี่มันเป็นน้ำจิ้ม
จิ้มหวานหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยอร่อยต้องตัดด้วยนี่เลยความเปรี้ยว
อ่าใช่ ตัดด้วยความเปรี้ยวใช่เขาจะมีมะนาวหั่นเป็นชิ้นๆมาให้
ลองดูนะ
ลองชิมซิอร่อยไหมคะ มันมีความเป็นพริกปาปริก้าเนาะ มันจะแบบรสมันจะแบบกลมกล่อมกลมกล่อมไม่เผ็ด
อร่อยมาก
มองไกลๆคล้ายๆทอดมันบ้านเรา
อืม
หลังจากที่เราเต็มอิ่มกับอาหารสไตล์สยามโปรตุเกสกันแล้ว
นัวดี
เราไปคุยเจาะลึกแบบ Exclusive กับคุณแตน เจ้าของร้านบ้านสกุลทองกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่แตนอ้วนมาจากห้องช่องคู่หูพาชิลนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาเดินมาตะเวน
ขอบคุณค่ะ
ถ่าย
ย่านกุฎีจีนค่ะ
ชุมชนกุฎีจีนนะคะ ทีนี้ พอดีเห็นร้านบ้านสกุลทองเป็นร้านเก่าแก่ของย่านนี้ ก็เลยอยากจะสอบถามคุณแตนนิดนึงนะคะว่าที่มาที่ไปของร้านอาหารนี้เป็นยังไงหรือเมนูหรืออะไรสักอย่างของที่นี่
ที่มาที่ไปของที่ร้านนะคะพี่อ้วนปีนี้ตันเปิดมาเป็นปีที่สิบสามแล้วเกิดเปิดจากความตั้งใจของสามีก็คือพี่เอประวีสกุลทองที่เขาอยากทำธุรกิจค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือเริ่มแรกเราเราไม่ได้ทำธุรกิจด้านอาหาร แต่ว่าเขาอยากเปิดอะไรก็ได้ที่เป็นธุรกิจแล้วเขาชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
อืม
นั้นก็ไปเริ่มจากการที่ไปขายสัตว์เลี้ยงก่อน
ค่ะ
จากที่เดิมเราเคยทำงานเป็นพนักงานประจำทั้งคู่นะคะ
ค่ะค่ะ
ตันทำงานเลขามาเจ็ดปี แล้วก็พี่เอเนี่ยทำเกี่ยวกับด้านแบงก์ชิปปิ้งส่งออก
อืม ค่ะ
พอเขาอยากเปิดเนี่ย พอเราไปทำด้าน pet shop อะค่ะ คือเราก็มองว่ามันมันเป็นธุรกิจที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยดีกว่า ไม่ไม่ไม่มีใครที่จะเลี้ยงสัตว์ได้ทุกวี่ทุกวัน
อ๋อค่ะ อ่าไม่ใช่อาหารจำเป็นไม่ไม่ใช่สินค้าจำเป็น
ค่ะมันไม่มันมันเป็นปัจจัยที่ห้าของการดำรงชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็เลยคุยกันว่าอย่างเงี้ยเราน่าจะปรับเปลี่ยนการทำการค้ามาขายอาหารไหม แต่ว่า
อืม
เราจะทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำเหมือนคนอื่น ไปทำร้านตามสั่งหรือร้านทั่วๆไปเนี่ย
มันก็จะไม่มีจุดขาย
ใช่ค่ะ แล้วก็ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยคุณย่าพี่เอนะคะ คุณย่าอัมพรสกุลทองเนี่ย
ค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่และที่บ้านเขาก็จะทำอาหาร โปรตุเกสเนี่ยซึ่งเป็นอาหารวัฒนธรรมถิ่นของชุมชนเนี้ยที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยเนี่ยคือเขาก็ทำกินกันเป็นปกติอะค่ะแต่ทีนี้ว่าเราต้องบอกก่อนว่าบ้านสกุลทองเราเนี่ยเราไม่ใช่ต้นตำรับ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอาหารถิ่นที่มีมาตั้งสองร้อยกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ซึ่งคนในชุมชนกุฎีจีนทุกบ้านทำเป็นหมดแต่ว่าบ้านสกุลทองเนี่ยเราเป็นบ้านแรกที่นำมาต่อยอดทำการค้า
อ๋อ
แล้วก็มาเผยแพร่ให้ทุกคนเป็นที่รู้จัก
อ๋อ อืม
แล้วก็ณทุกวันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นที่ยอมรับนะคะของ
ค่ะเป็นที่รู้จักอืม
ค่ะของลูกค้าแล้วก็หน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะอาหารที่ที่แตนทำเนี่ยก็คือดึงจากอาหารที่คุณย่าพี่เอทำให้ทาน
อืม อ๋อ
แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยบรรพบุรุษแตนนะคะท่านเป็นนางห้องต้นเครื่องขององค์พระเจ้าสุขุมารมารสีในรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
ของแตนจะเป็นสายสกุลสมิตินันกับดิเซียวนิชทีนี้
อ๋อ
เชียดบัวดิเซียวนิชเนี่ยท่านเป็นนางห้องต้นเครื่องขององค์พระเจ้าสุขุมารมารสี
ค่ะ
ในรัชกาลที่ห้าค่ะท่านเป็นนางห้องต้นเครื่องช่างหวานส่วนคุณชั่วแตนเนี่ยชวดตุ้มค่ะถูกถวายตัวไปอยู่ในวังตั้งแต่สามขวบ
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยได้เรียนรู้การทำอาหารแล้วก็
ในวัง
ใช่ขนบธรรมเนียมต่างๆจากในวังหลวงนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอ ชวดตุ้มเนี่ย โตพร้อมออกเรือเนี่ยก็ได้มาสมรสกับคุณชั่วก็คือคุณพระวิจารณ์ธนากรสมิตินันท์
อืม
ทีนี้พอสมรสออกมาแล้วเนี่ยทางคุณชั่วก็ได้มาใช้ชีวิตเหมือนคนปกตินะคะแต่ว่าลูกหลานเนี่ยตั้งแต่รุ่นคุณย่าแต่ตั้งแต่ generation ที่สองก็เลยมีโอกาสได้ทำอาหารเครื่องว่างต่างๆพอเราได้มาเปิดร้านอาหารเนี่ยแตนก็เลยอยากจะนำสิ่งที่ที่เราได้รับถ่ายทอดมาตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยเอามาฟื้นฟูแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างจาก
อ๋อ อืม
นามธรรมที่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
เราก็ได้มาทำแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
อื ม
ส่วนรสชาติอาหารเนี่ยอย่างที่พี่ทานพี่จะรู้ว่าอาหารรสชาติของที่บ้านเนี่ยมันคือความกลมกล่อมแบบชาววัง
ใช่ใช่มันจะนัวนัวมันจะไม่ไม่จี๊ดไม่จ้าดไม่ไม่ไม่ใช่รสจัดแบบที่เราทานทานกันใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นรสมือของคนชาววังจริงแล้วก็อย่างที่บ้านเนี่ยอาหารเราเนี่ยอาจจะแต่งหน้าตาดูออกฟิวชั่นแต่ว่าเรายังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยความเป็นชาววังแล้วก็
อื ม ค่ะ อืม
ในปัจจุบันนี้ค่ะแต่ก็พัฒนาไปถึงที่เรามีอาหารโปรตุเกสด้วยซึ่งอย่างอาหารโปรตุเกสอย่างเมนู
อืม
salt cod cake เนี่ย
ค่ะ
ก็พัฒนามาจากทอดมันมาเป็นทอดมันบ้านเรา
ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งณปัจจุบันนี้อีกสักประมาณไม่ไม่เกินสักมิถุนากรกฎาเนี่ยค่ะเราก็จะมีพัฒนาเมนูโปรตุเกสออกมาอีกก็จะเป็นพวกข้าวอบเป็ด
อืม อ๋อ
แล้วก็จะทำเป็นขนมหวานแบบโปรตุเกสซึ่ง หลักการที่ได้เนี่ยก็คือได้จากคนโปรตุเกสที่ที่มาถ่ายทอดให้จริงๆ
อ๋อ
แล้วก็ในทุกเมนูที่เราทำเนี่ยมันจะต้องมีการทดสอบก่อนว่ารสชาติมันใช่ไหมตรรกะมันถูกต้องหรือเปล่าคือไม่ใช่ว่าคิดจะทำแล้วก็ทำได้เลยแต่ว่าในในเมนูอาหารโปรตุเกสเนี่ยต้องบอกว่าเกิดจากแรงบันดาลใจที่ลูกค้าค่ะไปสั่ง
อืม อืม ใช่ใช่
ตำราอาหารโปรตุเกสส่งมาให้แตน
อ๋อเขาอยากทานอยากให้ที่นี่ทำให้
ใช่ ใช่
ให้คนได้รู้จักด้วยนะคะอืม
ใช่ค่ะเขาบอกว่าคุณแตนไหนๆเดินทางมาถึงสยามโปรตุเกสแล้วคุณแตนต้องต้องทำอาหารโปรตุเกสใช
ให้สุด <laughs> อื่มอืมอืมดีจังเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พอชิมแล้วก็อาหารก็อร่อยทุกจานจริงๆแล้วก็แบบรสชาติก็ไม่มีที่อื่นนอกจากที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะอย่างอย่างการที่เราเปิดร้านในชุมชนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะคะเพราะว่าเดิมทีก่อนที่แตนจะเริ่มเปิดร้านเนี่ยแตนก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นลูกศิษย์วัดประยูรกับวัดกัลยาโดยการที่เข็นรถเล็กๆไปขายของว่างเวลาที่วัดมีเทศกาลคือแตนเริ่มปูพื้นการค้าขายมาตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้ไม่ใช่ว่าพอมีบ้านแล้วเราเปิดได้เลยแต่ลูกค้าฐานลูกค้าแตนคือลูกค้าที่เคยพบเจอแตนตั้งแต่สมัยแตนออกร้านออกงาน
อืม ใช่ใช่ อืม อ๋อ อ๋อ อืม อืม
จนวันนึงเราเปิดบ้านนะคะเพราะหลายต่อหลายครั้งที่ลูกค้ามาหาเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณแตนคิดยังไงมาเปิดร้านในชุมชนเข้ามาก็ต้องเดินตั้งไกลที่จอดรถก็ไม่มีใช
อ๋อค่ะ ค่ะ อ่าก็จะก็ไม่มีใช่นอกจากมาจอดวัดกัลยาอืม
่ ค่ะแต่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวของย่านกุฎีจีนเนี่ยนะคะมันเป็นการท่องเที่ยวเชิงพหุวัฒนธรรม
ค่ะ
เราอยากให้ลูกค้าไม่ใช่ว่าตั้งหน้ามาหากันอย่างเดียวแต่ว่าอยากให้ได้อรรถรสในใช่
ใช่ใช่ รอบๆอืม
แล้วก็ตรงนี้มันเป็นความเชื่อถือเนี่ยสามศาสนาหนึ่งความเชื่อถือก็คือจะมีวัดกัลยาก็พุทธใช่ไหมคะแล้วก็วัดประยูรแล้วศาสนาคริสต์เราอยู่ตรงกลางแล้วก่อนจะเดินทางมาถึงซางตาครูสเนี่ยก็จะเจอศาลเจ้าแม่กวนอิมอีกตรงนี้จริงๆมันเป็นแลนด์มาร์คของการท่องเที่ยว
ค่ะ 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 อ๋อ ใช่ค่ะใช่
ที่ทางทททเนี่ยให้โอกาสและบูมมาอย่างน้อยก็ พอๆกับที่ตันเปิดเนี่ยแหละค่ะเพราะจังหวะที่เราทำเนี่ยทางทททก็มาให้โอกาสที่บ้านจนทุกวันนี้
อืม อ๋อ
เวลามีเอเจนซี่ทั่วมุมโลกที่เขาต้องการมาซื้อ target บ้านเราเนี่ยหนึ่งในนั้นที่ได้มีโอกาสต้อนรับจะเป็นที่นี่เพราะว่าย่านเราเนี่ยการคมนาคมมาถ้าเดี๋ยวนี้ก็ใต้ดินก็สะดวกเรือข้ามฟากก็มีแล้วจากปากคลองมาจอดหน้าวัดซังตาครูสเลยด้วยซ้ำตอนนี้ค่ะ
ก็จะเป็นที่บ้านสกุลทอง อืม ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วก็อีกอันนึงก็ล่องเรือเจ้าพระยาก็มาได้มันก็เลย
อืมก็แวะมาที่นี่ได้
ใช่ค่ะมันถือว่า transportation ตอนนี้มันครบองค์ประกอบ
สะดวกใช่
แต่ก็แค่อยากอยากจะฝากว่าถ้าอยากเที่ยว one day trip อะค่ะจริงๆแล้วย่านกุฎีจีนน่ะจริงๆหนึ่งวันยังเที่ยวไม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันมีซอกแซกหลายช่องทางมากแล้วแต่ละที่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะเพราะว่าแต่ละที่มันก็มีอะไรที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างขนมฝรั่งกุฎีจีนก็ถ้าดั้งเดิมก็ต้องที่ชุมชนกุฎีจีนด้วยค่ะรสชาติและเอกลักษณ์ก็จะไม่เหมือนที่ไหน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะก็อย่างนั้นรบกวนคุณแจนลองฝากร้านสกุลทองนิดนึงว่าเปิดเวลาไหนวันไหน แล้วก็คนเขาก็จะได้แวะมาชิมอาหารโปรตุเกสแท้ๆที่นี่กัน
ขอบคุณค่ะก็
ค่ะ
จริงๆแล้วบ้านเราอะนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยที่แตนพยายามให้ลูกค้าเข้าถึงได้มากขึ้นเนี่ยแตนก็จะเปิดหยุดทุกวันพุธค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้ากรณีวันพุธเป็นตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยแตนก็เปิด
อืม
เราจะเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยยกเว้นวันพุธเราจะเปิดสิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงออเดอร์สุดท้ายเข้าครัวคือห้าโมงเย็นแต่ถ้าวันไหนที่คุณลูกค้าเดินมาหาแต่ในวันเสาร์อาทิตย์และเห็นปิดบ้านก่อนก็ต้องขออภัยเพราะว่าวันนั้นก็คือวัตถุดิบหมด
อืม อ๋อ หมด
เพราะว่าที่บ้านนะคะเราเราจะไม่มีการสต็อกมากจนเกินไปและอย่างอาหารที่พี่ได้ทานทุกเมนูเนี่ยเราทำทีละ portion ใช่ค่ะแล้วก็จะต้องผ่านการควบคุมของแต่ทุกชุดทุกอย่าง
ทำสดอืม อืม
คือเราจะไม่ปล่อยให้เด็กทำเขาจะมีหน้าที่แค่ประกอบขึ้นมาเป็นเป็นจานเสิร์ฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะนั่นขอขอบคุณคุณแตนมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยังไงแล้วก็เชิญชวนคนที่ชมคู่หูพาชิลล์นะคะแวะมาชิมร้านอาหารที่บ้านสกุลทองอาหารโปรตุเกสแท้ๆจากคุณแตน
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงแม้เราจะอิ่มท้องที่ร้านอาหารบ้านสกุลทองแล้ว แต่เราก็ไม่ถอย เพราะว่าเรามาถึงชุมชนกุฎีจีนแล้ว เราต้องแวะไปชิม ร้านขนมปังโปรตุเกสเจ้าดัง ร้านธนูสิงห์
แล้วก็กินขนมฝรั่งนะจ๊ะ อันนี้ยี่ห้ออะไรคะ
นี่ร้าน ร้านธนูสิงห์ธนูสิงห์
อ๋อ ป้ายอยู่ข้างหลังเรานี่เอง
ใช่
ชิ้นเล็กอันละยี่สิบชิ้นใหญ่อันละห้าสิบบาท
ร้านเด็ด ร้านเด็ด ร้านดัง อืม
อืม กรอบนอกนุ่มใน
คือมันแข็งดีนะมันไม่ร่วนนะ
ไม่ได้ขังที่เขาเรียกว่ามันกรอบ
อืม ข้างบนเป็นอะไร
ผลไม้
ผลไม้ อืม เรียกว่าเป็นชุมชน สยามโปรตุเกสใช่ไหมในนี้อืม
ใช่ เรามาถึงถิ่นเราก็ต้องทานขนมฝรั่งคือดีจริง อร่อยไหมคะคุณชาย
อร่อย อืม อย่าลืมนะครับ ใครมาเนี่ยอย่าลืมร้าน ธนูสิงห์เนี่ย เยี่ยม อร่อย
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวนี้เลย ไปไหว้เจ้าคนเจ้าแม่กวนอิม
อืม
เกียร์อันเก่ง
ไป ไปเลย
เดี๋ยวเราไปก่อนฮะ วันนี้ไม่ค่อยร้อน <laughs> อ้วนพอดีศาลเจ้านี่
เข้าไปไม่ได้เหรอ
อ่าปรับปิดปรับปรุง อ่านี่คือศาลเจ้าแม่กวนอิม
อ
หรือเกียนือันเกงนั่นเอง
ม อ๋อ
คือสันนิษฐานว่าศาลเจ้าเนี่ย เป็น คนฮกเกี้ยน
ชาวจีนฮกเกี้ยน
ชาวจีนฮกเกี้ยนตามสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ที่ตาม อืม
เข้ามาประเทศไทยแล้วก็มา ตั้งอาศัยอยู่ที่นี่
ศาลเจ้าเกียนอันเกง
อ๋อ
หรือศาลเจ้าแม่กวนอิม เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในฝั่งธนบุรี ซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร และโบสถ์ซางตาครูส ชาวจีนฮกเกี้ยนที่ตามเสด็จพระเจ้าตากสินเป็นผู้สร้างขึ้น และในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ชาวจีนฮกเกี้ยนบางส่วนได้ย้ายไปตั้งถิ่นฐานที่ตลาดน้อย ศาลนี้จึงถูกทอดทิ้งจนทรุดโทรม และในสมัยรัชกาลที่สาม ชาวจีนซึ่งเป็นบรรพบุรุษของสกุลตันติเวชกุลและสิมาเสถียรได้รื้อถอนและสร้างศาลขึ้นมาใหม่ในตำแหน่งเดิม และอัญเชิญเจ้าแม่กวนอิมมาประดิษฐานเป็นองค์ประธาน ศาลแห่งนี้แม้จะมีความเก่าแก่ร่วมร้อยปี แต่ยังคงความสวยงามด้วยงานไม้แกะสลักที่แสนปราณีตและละเอียด รวมถึงภาพวาดภายในศาลที่ยังคงงดงามและสมบูรณ์ บรรยากาศภายในศาลแห่งนี้เงียบสงบร่มเย็น และยังมีต้นหลิวคอยโบกไสวต้อนรับผู้มีจิตศรัทธาต่อองค์เจ้าแม่กวนอิมที่เข้ามากราบไหว้ขอพรให้ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญที่นี่เขาบอกว่า เซียมซีแม่นมากนะคะ และภายในศาลไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ ใครผ่านมาชุมชนกุฎีจีน หรือวัดกัลยาณมิตร ก็แวะเข้ามากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมกันค่ะ
ตั้งอาศัยอยู่ที่นี่
อ๋อแต่จริงๆเขามีประวัติดั้งเดิมนะพี่ปุพี่ปุ๋ยเดิมแล้วศาลตรงนี้เป็นศาลของศาลก็คือศาลเจ้า
อืม อืม
จือโซกงกับศาลเจ้ากวนอู
อ๋อ
แล้วตอนหลังเนี่ยเขาก็รื้อศาลแล้วก็สร้างใหม่
อืม
แล้วก็ตอนนั้นอ่ะที่รื้อศาลแล้วสร้างศาลใหม่ก็จะเป็นอยู่ในความดูแลของตระกูลดั้งเดิมของตันติเวชกุลกับ
อื
สิมาเสถียร
ม แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย ถึงแม้จะซ่อมเสร็จอะไรเสร็จ ในศาลไม่อนุญาตให้ถ่ายรูป เขากลัวว่าแฟลชกล้องเนี่ย จะทำให้ภาพข้างในเนี่ยมันเสียหาย
อืม
เออและอีกอย่างหนึ่งเขาก็กลัวด้วยว่าคนที่คิดไม่ดีอ่ะ
อ๋อจะ
มา
ลักขโมย
ใช่มาถ่ายแล้วก็ไปให้โจรกรรม
ก๊อปปี้
แต่เราสามารถเข้าไปไหว้ได้ แต่กับพวกถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาไม่ให้
อ๋อ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ของชุมชนกุฎีจีน ใครที่เคยนั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยา จะเห็นบ้านไม้หลังใหญ่ อยู่โดดเด่นกว่าบ้านหลังไหนๆ ที่ตั้งตระหง่านอวดโฉมอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บ้านวินเซอร์ หรือบ้านคุณพระประกอบ บ้านไม้โบราณแกะสลักลวดลายขนมปังผิง ที่หน้าจั่วและช่องระบายอากาศ ซึ่งเป็นการตกแต่งที่ได้รับความนิยมในสมัยรัชกาลที่สี่ บ้านหลังนี้ภายนอกมีร่องรอยผุพัง สะท้อนให้เห็นว่าผ่านช่วงเวลามายาวนาน แต่ตัวบ้านกลับมีมนต์ขลังและมีเสน่ห์น่าหลงไหล ปัจจุบันนี้กรมศิลปากรได้ประกาศให้บ้านวินเซอร์เป็นพื้นที่โบราณสถาน ถ้ามาเที่ยวชุมชนกุฎีจีนก็อย่าพลาดมาถ่ายรูปสวยๆคู่กับบ้านวินเซอร์กันนะคะ
อ้วน เป็นไงมั่ง
โอ้ยก็เริ่มร้อน
อ่าหมู่บ้านสยามโปรตุเกส ได้อะไรเยอะแยะไหม
ได้เยอะได้แยะข้างบน
ก็มีเป็นเป็นชุมชนนะ
ใช
แล้วก็หนึ่งวันเนี่ยทริปหนึ่งวันเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะ
่ โอ้โหแน่นเลยพี่
นะ
แน่นอิ่มแน่นท้องแน่นตาแน่นใจ
เออ ใช่ก็คือมันคล้ายๆวนรอบนะแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่าง
ใช่
สวยงามสวยงาม เป็นชุมชนที่อยากมานานแล้ว
อืมใช่พี่ปุ๋ยบอกว่าอยากมา
อยากมานานแล้ว มันไม่เหมือนกันนะ
อืม
กะดีจีนกุดีจีนอ่าต่างกันก็คือ
อ่าต่างกันยังไง
กุดีจีนเป็นส่วนหนึ่งของกะดีจีนอ๋อ
อ๋อ
เป็นชุมชนชุมชนที่สมัยก่อนเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย พอรบชนะก็มีคนไทยคนจีนยวนมอญ
ยวน โปรตุเกส
โปรตุเกสมาอยู่ที่นี่ท่านก็เลย
อ๋อ
พระราชทานที่ดินเนี่ยให้อยู่อาศัยแล้วแต่โปรตุเกสเนี่ยจะเยอะสุดนะนะปัจจุบันเนี่ยอืมื
อืม อ ม
ก็เลยที่เราเข้าไปเนี่ย ก็ไปดูวัฒนธรรม แล้วก็ความเป็นอยู่แต่เขาชุมชนเขาเขาก็ดีเหนียวแน่นนะแต่แต่ละที่แต่ละที่ที่ไปเนี่ยเขาโอเค
อืมชุมชนเขาเนาะ อืมอืม อืม
เขาก็ต้อนรับดี นะ
แต่แต่ตอนนี้เหงื่อออก
เหงื่อออกเราก็ลาเลยสิใช่
ใช่
แล้วก็คลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฮะกำลังใจกำลังใจกำลังใจก่อน
อืม กดไลค์ เอ่อ
อ่ะ
กดไลค์
กดไลค์โหแรงๆหน่อยแรง
กดไลค์ค่ะ
อ่ากดแชร์
แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ
subscribe เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
ติดตามกันเยอะๆค่ะ
แล้วก็อะไรอีกอะ
แล้วก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชุมชน
ใช่
มาช่วยกันจับจ่ายใช้สอยชาวบ้านเขาจะมีรายได้
พา ชาแล้วก็คู่หูพาชิลคลิปนี้ก็ bye bye แล้วขอลาไปก่อนนะฮะริมเจ้าพระยาครั
บ๊ายบายแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ